สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับนะครับ จะเป็นกล้อง ยิงเร็วนะฮะนะครับ ของแบรนด์ Visionking นะครับนะฮะ ตัวนี้อัตราขยายก็ หนึ่งจุดห้า สี่คูณสามสิบ นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมดสองรุ่นนะครับท่านสมาชิกนะฮะ สองรุ่นเนี่ยนะฮะฟังก์ชันหลักๆขนาดน้ำหนักกำลังขยายเท่ากันนะฮะจะต่างกันที่เส้นเล็งนะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยเส้นเล็งเป็นแบบมินดอทนะครับจุดไข่ปลานะฮะ ตัวที่สองเนี่ย เส้นเล็งเป็นแบบ ลูกศรนะฮะชี้นะครับนะครับ เนี่ยเส้นเล็งแบบหมายเลขหนึ่งนะ นะก็จะมีไฟสามสีนะเป็นแบบมินดอทจุดไข่ปลานะครับ มีสีเขียวแล้วก็น้ำเงินแดงนะครับ นะเส้นเล็งหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับนี่ตัวนี้นะฮะหมายเลขสองเนี่ยจะเป็นเส้นเล็งแบบ ลูกศรชี้นะฮะ นะเห็นไหมครับ ก็จะมีไฟสามสีเหมือนกันนะฮะมีตัวเลขที่เส้นเล็งนะครับมีไฟสีแดงสีเขียวแล้วก็ สีน้ำเงินนะครับนะฮะระบุมานะครับว่าชอบเส้นเล็งเป็นแบบไหนนะครับ ทางร้านจัดให้นะครับท่านสมาชิกนะครับ สำหรับ ชุดนี้นะฮะ ตัวตัวเลนเนี่ย ตัว ตัวหน้าเลนเนี่ยสามสิบมิลนะฮะท่อสามสิบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับนอกนะฮะ เนี่ย นะครับตัวนี้ปรับสูงต่ำนะ แล้วปรับก็หมุนน็อตออกก่อนนะฮะคลายแหวนก่อนนะครับไปปรับนะครับ นะครับปรับสูงต่ำซ้ายขวาปรับนอกนะฮะ นะครับ ต้องคลายแหวนก่อนนะครับก่อนจะปรับนะครับนี่พอเราคลายเสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับ ตัวนี้ตัวช่องรางถ่านนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ถ่าน ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง หนึ่งก้อนนะฮะนะครับ นะฮะ ก็มีไฟสามสีเหมือนกันนะครับอย่างที่ระบุนั่นนะฮะ ตัวนี้เป็นรางเสริมนะฮะ รางนี้ขนาดยี่สิบมิลนะครับไว้ติดพวกเลเซอร์ไฟฉายนะครับ รางนี่มีให้เลือกใช้งานสองขนาดนะครับ มีขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับแจ้งมาทางร้านจัดให้นะครับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเลนตานะฮะ นะครับเป็นตัวปรับความคมชัดนะครับ สวยงามนะฮะ รุ่นนี้นะฮะน้ำหนักเขาอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบกรัมนะครับนะฮะ ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า cm นะฮะ ทนแรง recoil ได้สูงเลยนะฮะติดพวก ปืนลูกซองนะครับพวก ปืนที่มี recoil สูงๆนะฮะแล้วก็พวก กาโม่นะฮะสปริงนะครับนะครับ พี วี ซี อารมณ์บัตรแก๊สนะครับ นะครับติดได้หมดเลยนะฮะนะครับ สำหรับชุดของแถมเขานะฮะท่านสมาชิกนะฮะ ชุดนี้ก็จะมี เป็นฝากระดกนะครับชุดนี้นะฮะฝากระดกเปิดปิดด้านหลังหนึ่งคู่นะ แล้วก็จะมี เลเซอร์นะฮะ นี่เลเซอร์นี้ เลเซอร์ชี้เป้าหนึ่งตัวนะแถมให้นะครับ ติดด้านข้างนะเนี่ยอย่างตัวอย่างนี้นะครับ นี่นะติดด้านข้างแบบนี้นะฮะ นี่ครับเป็นเลเซอร์ชี้เป้านะหนึ่งตัวแล้วก็ ระดับน้ำนะสำหรับตั้งกล้องหนึ่งตัวนะฮะ นะครับ แล้วก็ถ่าน นะถ่าน Panasonic นะครับ นะแถมให้หนึ่งสามก้อนนะใช้ก้อนเดียวแถมสามนะฮะนะครับ สำหรับ สินค้านะครับท่านสมาชิกนะฮะ ก็ถ้ามีปัญหาภายในหนึ่งเดือนนะครับทางร้านเคมเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ สำหรับราคาเขานะครับ Visionking ยิงเร็ว หนึ่งจุดห้า สี่คูณสามสิบ ราคาก็อยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับนะฮะ ช่องทางในการติดต่อครับรายละเอียดของตัวสินค้าก็สามารถเข้าไปรับชมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าดูที่เว็บไซต์ของเราที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ร้านเก้าเก้าแคมปิ้งนะครับสินค้าเนี่ยมีมีเป็นพันรายการเลยนะฮะสินค้าก็มีรับประกันหลังการขายทุกชิ้นนะครับนะครับ ก็ หรือว่าท่านไหนมีเวลาก็มารับชมสินค้าที่ร้านเรานะที่ร้านเดียวที่คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ